สวัสดีครับ ผมชื่อก๊อตอิทธิพัทธ์นะครับ รับบทเป็นพนาหรือหมอป่าครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อบาสสุรเดชนะครับ รับบทเป็นไอเตี้ยครับ
เฮ้ยที่ไหน
อ๋อ วาโยครับ
ถ้าให้พูดถึง character ของหมอป่าเนาะผมจะไม่พูดถึง character เขาเรียกว่าภายนอกดีกว่าพูดถึงนิสัยใจคอซึ่งส่วนตัวผมมองว่าหมอป่าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแปลกครับคนอะไรเวลาจะเข้าหาคนที่เราชอบต้องเริ่มด้วยการ negative ก่อนก็คือเข้าไปด่าเขาเข้าไปกวนตีนเขาเข้าไปแบบแปะไปแซะเขาอะไรเงี้ยแต่ทั้งที่เราชอบเขาแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าบุคลิกการพูดการจาคือไม่ว่ากับเพื่อนหรือกับคนที่เราชอบจะค่อนข้าง strong มากครับจะเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนโกรธตลอดเวลาแต่จริงๆไม่ได้โกรธคือจะ keep cool แบบเฮ้ย อะไรวะอะไรของมึงวะ
วาโยก็เป็นคนขี้อายนะครับ เวลาอยู่กับคนอื่นก็จะพูดน้อย แต่เวลาอยู่กับเพื่อนก็จะพูดเยอะเฮฮาตามปกติครับ มีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรเพื่อคนคนหนึ่ง ก็นี่แหละครับความมุ่งมั่นของวาโยที่จะทำอะไรเพื่อคนคนหนึ่งนี่แหละ ผมก็ชอบที่เขามีความมุ่งมั่นสูงมาก แล้วเขาก็ทำได้
ผมชอบการที่เขาแบบรักคนคนหนึ่งอะครับแล้วก็โฟกัสแค่คนคนเดียวครับต่อให้แบบมีผู้หญิงมากมายหรือใครก็แล้วแต่ที่มารายล้อมเขาเขาก็ไม่เอายังไงเราก็ชอบอะเราคือเราถึงแบบ first impression เขากับเราอะคนอื่นจะไม่เห็นว่าเฮ้ยว่ามันแบบน่าสนใจอะซึ่งผมชอบ character ตรงนั้นมันซึ่งมันคล้ายๆกับเราดีที่ว่าเราชอบใครรักใครเราก็จะชอบอะ อันนี้เป็นเรื่องแรกของผมด้วยก็ถามว่ากดดันไหมก็ค่อนข้างมากเลยครับจริงๆพยายามตลอดเลยว่าเฮ้ยก๊อตอย่าไปเครียดดิวะเนี่ยคนอื่นเขาก็ทำได้ไม่มีอะไรหรอกชิวๆแต่พอถึงเวลาจริงๆเราค่อนข้างกดดันครับเรากลัวเราเกรงใจไงเราไม่อยากเล่นหลาย take บางทีมันมี extra เรามีตัวประกอบมาอย่างเงี้ยเราก็แบบคือเราก็รู้ตัวเองนะครับเราก็อยากในทุกครั้งที่เราพลาดหรือเล่นไม่ดีเราก็อยากจะบอกเขาว่าพี่ครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจซึ่งเราก็ทำได้แค่ว่าเราก็ทำหน้าเจือนๆเดินไปนั่งรอ
ก็พี่ๆหลายๆคนก็คาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้เยอะ ผมก็อยากทำออกมาให้ดีครับ หลายๆอย่างผมก็จะฝึกซ้อมแล้วก็ทำออกมาให้พี่ๆเห็นอยากพิสูจน์ให้ดูด้วย เราทำอะไรกันนะครับ แกล้งคนนะครับ <laughs> ใครปวดสุดหรอพี่คิมครับสนิทกับพี่คิมนี่แหละครับ
ส่วนผมเหรอผมก็นอนหาเวลานอนครับหรือไม่ก็พยายามทำตัวให้อะไรไปก่อนแบบหมายถึงว่าทำตัวให้ตื่นๆไว้อะเพราะว่าบางทีวันนั้นเคยนอนครับนอนแล้วตื่นมาต้องเป็นซีนที่อารมณ์ดีซึ่งแบบโอ้โหเราจูนไม่ทันอะซึ่งจริงๆเป็นคนจูนติดยากมากพอเจอดังนั้นก็เราจะแบบอื่นๆแบบเฮ้ยทำอะไรวะทำอะไรวะก็นั่นแหละก็เลยเปลี่ยนแล้วตอนนี้จะไม่นอนละวันนี้ก่อนมาถึงก็ไม่นอนบนรถไม่นอนอะไรเลยก็คือพยายามจะตื่นตลอดไม่งั้นเดี๋ยวมันเล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ จริงๆไม่มีใครปวดครับผู้ชายเนาะเราก็จะมี topic มาคุยกันตลอดอย่างภาษาผู้ชายอย่างที่รู้กันก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคุยกันก็เฮฮาเล่นมุกตบมุกกันไปขำๆกันไปแล้วก็ส่วนใหญ่จะก็คุยเรื่องไม่ค่อยคุยเรื่องการแสดงเท่าไหร่เพราะว่าเราอันนั้นมันเป็นหมวดซีเรียสเราจะคุยเรื่องเฮฮามากกว่าครับคุยว่าแบบเฮ้ยเมื่อคืนเป็นไงบ้างเหนื่อยเปล่าเมื่อคืนเมื่อวานไปทำอะไรมาเมื่อวานพี่เป็นอย่างนี้เฮ้ยเราอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรครับเฮฮาตามภาษาผู้ชายอะไรอย่างนี้มากกว่า
ก็เฮียคิมก็นั่นแหละสนิทมากอย่าไปพูดถึงเฮียคิมเลยเอาคนอื่นดีกว่าเอาพี่ตีนะฮะพี่ตีก็จะเป็นคนใจดีครับรักน้องแบบนุ่มนวลนะฮะ <laughs> พี่ก๊อตก็เจอตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นคนเงียบๆนะแต่พอได้รู้จักได้คุยหรือได้สนิทก็เป็นคนพูดมากเหมือนกันนะเป็นคนสดใสเหมือนกันครับ ส่วนพี่เต้ก็เหมือนกันตอนแรกก็นึกว่าโหดที่ไหนได้ติ๊งต้องเหมือนกัน พี่คอปก็นั่นแหละชอบชวนผมร้องเพลงก็ตามอัธยาศัยติ๊งต้องเล่นๆกัน
ก็จริงๆก็เหมือนเวลาเรารู้จักคนใหม่ๆทั่วไปครับก็น่าประทับใจอะครับเราก็จะเห็นด้านหลายๆมุมที่เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ <laughs> ตอนที่เจอพี่ก๊อตเหรอครับดูพี่เขาเป็นคนดีนะฮะ
ใช่เปล่า
<laughs> แต่พอรู้จักก็ดีจริงๆครับนี่เป็นยังไงเหรอ
ก็เป็นคนครับคนทั่วไปครับปกติ
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเป็นอย่างเงี้ยแหละเกรียนๆอย่างเงี้ยแหละ สิ่งที่เป็นตัวพี่ก๊อตเหรอพี่ก๊อตเท่ดีอ๋อดู smart นะฮะว้าวเฟี้ยวเฟี้ยว
พูดถึงน้องบาสนะครับในความที่ผมชื่นชมแล้วกันครับก็อาจจะเป็นความมุ่งมั่นครับในการทำงานของเขาเนาะตั้งแต่ทำงานมาคือส่วนใหญ่คือผมเห็น บาสหรือที่เล่นเป็นรับบทเป็นวาโยอ่ะออกกองตั้งแต่6โมงจบ4ทุ่มตลอดซึ่งไม่เคยเห็นวันไหนที่วาโยแบบว่า6โมงเริ่มแล้วก็10โมงเสร็จอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยเจอเลยซึ่งยอมครับยอมจริงๆซึ่งผมอายุเยอะกว่าเขาผมยังแบบทำไม่ได้ไงวะไม่เหนื่อยหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
งอ
ความมุ่งมั่นเขาสูงจริงๆ
ผมให้พี่ก่อน
เอา ติดเป็นนิสัยครับก็อาจจะเป็นความขี้เล่นแล้วกันครับเขาจะชอบแบบว่ามาเฮ้ยพี่ก๊อตเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้ซึ่งเป็นการทักทายที่เราก็คิดว่าเอ้ยน่าสนใจดีตลกดีอะไรอย่างงี้
ตามผมแล้วเหรอพี่ก๊อตก็ที่ติดเหรอ Take time เฉย
อย่าคิดนานอย่าคิดนานอย่าคิดนาน
<laughs> ก็
ไม่ใช่พี่การ
นั่นแหละพี่ก๊อตก็เป็นคนสนุกครับตอนแรกก็จะทำนิ่งๆนะพอไปคุยด้วยผม inner มาแรงมาก ก็จะคุยแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้
อุ้ยนี่เป็นไงวะ
ก็แบบเฮ้ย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  ไม่มีนะครับก็ happy ดีก็โอเคแล้ว
สำหรับผมก็ไม่มีครับก็น้องเขาเป็นคนแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นตัวเองดีซึ่งผมจริงๆแล้วผมชื่นชมคนที่เป็นตัวเองครับไม่ว่าจะน้องจะพี่จะเพื่อนจะแฟนหรืออะไรเงี้ยถ้าใครเป็นตัวเองผมก็ไม่ต้องมีอะไรต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับถ้าเราเป็นตัวเองก็คือจบ จริงผมประทับใจความมุ่งมั่นอะไรอย่างที่ผมพูดไปก็คือเราไม่เคยเห็นนะอย่างตัวผมพูดตรงว่าเราไม่เคยเห็นเด็กที่อายุน้อยกว่าแล้วมีความเหมือนเขาเรียกมี potential มีศักยภาพที่เขาเรียกอะไรอะมากกว่าผมอะผมอายุ21ผมยังแบบเฮ้ยมึงทำไม่ได้ไงวะเฮ้ยมึงไม่เหนื่อยเหรอนี่กู21กูแบบ ไม่เหนื่อยอย่างเงี้ยมึงทำไม่ได้ไงอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผมชื่นชมครับก็อยากจะบอกว่าคลิปต่อไปความเป็นแบบความเป็นเราอะคลิปต่อไปไม่ต้องพยายามเป็นอย่างอื่นอะคือเป็นเราเอ้ยเราเป็นคนมุ่งมั่นเราก็ทำไปเราเหนื่อยเราก็พักเราไม่เหนื่อยเราก็สู้อะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยเขาเป็นเด็กก็เลยแบบเห็นความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยแหละ
อ๋อลอยแป๊บลอยแป๊บ
คิดว่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวนี่พูดความจริงพูดความจริง
อ๋อเหรอ <coughs> พี่ก๊อตก็มีความพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับในหลายๆด้านก็ดีจากครั้งแรกแล้วก็ตอนนี้ก็ดีมากด้วย
อวยไปอีก
ใช่อวยไปอีกไม่ใช่อวยพูดความจริงแน่ก็ดีขึ้นเยอะเลย
ไม่เอาอะไรที่พูดถึงเป็นตัวพี่แล้วกันอ่ะตัวพี่มันพูดถึงการแสดงดีกว่า
ตัวพี่อ่ะไม่มีอ่ะพี่ก็เป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายอ่ะอ้าว
ดีเขาเรียกว่าดีไม่ห่างเหินเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่แล้ว ความเกรียนความเกรียนครับ ใช่ไหม
ถ้าอย่างบาสบอกว่าความเกรียนใช่ครับแล้วก็ความจริงๆเรียกเป็นความเป็นตัวเองดีกว่า
ใช่
เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้พูดตรงๆว่าเราไม่ได้แบบเราไม่ได้สร้างเขาเรียกสร้างอะไรบางอย่างเพื่อเข้าหากันนะครับเหมือนเรารู้จักตั้งแต่แรกคือเราทำอย่างเงี้ยพอจนตอนเนี้ยเราก็ยังเป็นอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเรารู้นิสัยไม่ใช่รู้นิสัยเขาเรียกเหมือนรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยน้องคนนี้เป็นอย่างนี้มันก็เลยแบบไปกันได้เป็นเราของเราไป
ใช่
happy ตื่นมาก็ happy อ่ะ
ถึงมันก็ happy อ่ะ
อะไรอย่างนั้น
นะ
เขาเรียกว่าอะไร
ออกกำลังกายไงผมชอบถามพี่เรื่องออกกำลังกาย
ใช่เรื่องไลฟ์สไตล์ครับเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยไหมถ่ายเหนื่อยเยอะไหมอ่านหรือยังแล้วเฮ้ยพี่ผมอยากลดน้ำหนักทำยังไงผมเล่นยังไงแล้วก็เล่าแบบประวัติเรื่องประวัติส่วนตัวแบบว่าเฮ้ยพี่เมื่อก่อนเนี่ยเด็กๆเนี่ยผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะพี่ก็พี่ก็เคยเป็นพี่ก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เล่าเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนไลฟ์สไตล์กันมากกว่าอะไรเงี้ยเป็นเชิงอย่างนี้มากกว่าครับ
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ ใช่ ใช่
คือบาสเหมือนวาโยไหม character ภายนอกนี่เหมือนอยู่แล้วแล้วก็นิสัยบางอย่างก็คืออาจจะเป็นแบบว่าจะเป็นคนที่ sensitive คือบาสเป็นคนค่อนข้าง sensitive แล้ววาโย character ค่อนข้างแบบว่าอ่อนโยนอะไรเงี้ยซึ่งมันเขาเรียกอะไรมันไปด้วยกันได้อะไรอย่างนี้
ส่วนพี่ก๊อตก็เหมือนหมอไอยเหมือนหมอป่าเลยนะเพราะว่าพี่ก๊อตก็เป็นคนนิ่งๆเท่ๆขรึมๆนะฮะ
แต่จริงๆจริงๆไม่เหมือนขนาดนั้นเพราะว่า
ไอ้ยใช่แต่ก็ไม่ได้เหมือนมากแต่ว่าก็ถือว่าเหมือนนะก็แบบ
หมอป่ามันไม่ใช่คน
เอ้าทำไมอ่ะ
มันคือเทพบุตรเทพบุตร
จริงเหรอ
character มันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแปลก character มันจะแปลกๆไม่เหมือนคนจริงๆลองพูดแบบหมอป่าไหม
อืม ไหนดูดิ อ่ะหนึ่งสองสาม
วาโยนะครับก็ character ของวาโยนะฮะก็ค่อนข้างเหมือน
พอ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  ถ้าเป็นบาสนะครับค่ะพี่ไปออกกำลังกายกัน
<laughs>
นะ train น้องหน่อยเถอะ
ไปไหนฟิตเนส พาไปเข้ายิมพาไปเข้ายิมเนาะ
<laughs> ตีแบดก็ได้ เออเข้ายิมก็ได้แต่ก็พาน้องไปเถอะนะ
ได้ ก็ถ้าเป็นผมใช่ไหมถ้าบาสบอกว่าให้ผมไป train ผมก็จะไป train ครับคงแบบว่าเข้ายิมแลกเปลี่ยนความรู้ช่วยกัน train ถ้าเราซีรีส์ on ปุ๊บเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยงานเราจะเยอะขึ้นเราจะรวยเราจะมีชื่อเสียงซึ่งตรงนี้แหละครับจะทำให้5ปีของเราที่ผมวางไว้ก็คือเราอาจจะมีบ้านมีรถเลี้ยงครอบครัวได้ถ้าเราถึงจุดที่ว่าเราจุดสูงสุดของเราแล้วผมอาจจะ retire ตัวเองก็ได้ครับ5ปีผมก็อาจคงอายุแบบ25 26อาจจะถึงจุดนั้นอาจจะอยากมีลูกแล้วก็ได้แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วก็ได้ไม่อยากมาทำอะไรอย่างนี้แล้วอย่างนี้
จ้า ผมนะครับถ้ามีโอกาสผมก็ยังอยากเป็นนักแสดงอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นความฝันผมตั้งแต่เด็กแล้วครับ
คือเกิดมาก็ฝันเลยว่าจะเป็นนักแสดง
ใช่ฝันปุ๊บฝันตั้งแต่แบบ 2 เดือน
2 ขวบ 2 เดือนก็อยากเป็นนักแสดง
2 เดือนพอเออก็เป็นอยากเป็นนักแสดงแล้วฮะก็อยากทำสิ่งที่ตัวเองฝันสิ่งที่ตัวเองชอบให้เต็มที่ให้ไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับ
นะ
นะ
ถ้าบอกถ้าคิดซะว่าพี่เป็นพี่แนะนำน้องแล้วกัน
จัดไป
แนะนำน้องใน5ปีก็อยากจะบอกว่าน้องมีฝันใช่ไหมว่าอยากจะเป็นอะไรนะนักแสดง ก็ทำฝันให้สำเร็จครับแล้วก็อย่าลืมโกหลักๆของเราทุกคนน่ะให้พ่อแม่สบาย
ใช่
ตั้งตัวได้มีครอบครัวมีอะไรที่มั่นคงอยากใช้ชีวิตแบบเสเพอะไรอย่างงี้ยัง 17 18คือเขาเรียกนะ
ใช่
lifetime ของการแบบใช้ชีวิตอะมันเยอะมันยังอีกเยอะจริงๆ
ยังหนุ่มยังแน่นนะ
เขาเรียกว่ายังอยู่แน่นคือจริงๆเรายังสนุกได้อีกเว้ยเพราะนี่แค่17 18เองเรายังสนุกได้อีกโอ้โห ค่อยคิดเขาเรียกอะไรยังสนุกได้อีก 4-5 ปีเลยแล้วเราค่อยคิดได้ก็ได้เพราะตอนนั้นก็อาจจะแค่21 22แต่ว่าเราสนุกได้แต่ก็เขาเรียกอะไรสนุกในขอบเขตอย่างนี้มี
มี limit
limit ใช่เพราะว่าการเป็นนักแสดงเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเขาเรียกอะไรเป็นตัวอย่างของคนอื่นอ่ะ
คนของประชาชนเนาะ
อย่า
ก็ต้อง save เนาะ
เอาแบบพี่
โอ้ยไม่ใช่ละแฮ
เอ้ย ก็นั่นแหละใช้ชีวิตดีๆ save ตัวเองเยอะๆหมายถึงว่าทำอะไรก็คิดอะไรอย่างนี้
ผมต้องพูดถึงพี่ก๊อตอีก5 ปีใช่ไหม
โอเคพี่เข้าใจละ
โอเคปะสวัสดีครับ
คำถามต่อไปเลยครับอ๋อ พี่คงแก่แหละอายุ26แล้ว
ก็
อาจจะมีลูกสอง
เกิน
แล้วก็ติดหนี้ประมาณ30 ล้านใกล้ฆ่าตัวตายแล้ว
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ก็ให้พี่ผมก็
โอเคขอบคุณมากน้องอ๋อเฮ้ย
ยัง ก็
ยังยัง
ก็ <laughs> ก็
เดี๋ยวพี่เขาเมื่อยแล้วเนี่ยดูดิ
ผมไม่มีอะไรจะพูดนะครับก็พูดเรื่องสุขภาพประกันก็อายุเยอะขึ้นก็ต้องดูแลตัวเองนะพี่
พูดเหมือนกูจะ 30แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ก็ต้องแบบยังหนุ่มยังแน่นเหมือนเดิมนะฮะ
อ๋อพี่แน่นอยู่แล้วทั้งหนุ่มทั้งแน่น
จะได้ มีแรงมาหาน้องมาพาน้องไป
<laughs> ไม่พี่บอกแล้วไงว่าตอนถึงตอนนั้นพี่ติดหนี้อยู่พี่ไม่มาหาใครนอกจากถ้ามาก็คือยืมเงิน
อ๋อ <laughs> นั่นแหละครับ มายืมเงินนะฮะก็นั่นแหละอยากให้พี่ก๊อตดูแลตัวเองอย่างนี้ตลอด
อยากให้ผมแข็งแรง
ใช่ ใช่
อะไรนะ
อายุมั่นขวัญยืนแฮะ
เฮียเหมือนกูเป็นคนแก่เลย
แฮะ <laughs>
เชิญเลยครับ
ยังไงก็ฝาก
ติดตามพวกเรา
เดือนเกี้ยวเดือน The Series
ครับนั่นแหละแล้วก็ฝากติดตามพวกเราจริงๆพวกเราไม่ได้มีแค่ผลงานการแสดงเนี่ยครับอาจจะมีแบบว่าถ่ายแบบอีเวนต์อะไรอย่างนี้นิตยสารอะไรอย่างนี้ฝากติดตามครับจะออกมาเรื่อยๆอย่าลืมกันนะครับนั่นแหละครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ